สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊ชงชอบเล่าชอบไลฟ์นะคะ วันนี้เราจะเอาเทคนิคในการรีดใบยางพัน251นะคะ มาฝากทุกคนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเจรัตกันเลยค่ะ ว่าเขามีเทคนิคอะไรดีๆนะคะ มาฝากทุกคนบ้างนะคะ แล้วเราก็จะ เอาเทคนิคนั้นๆนะคะ มาปรับเปลี่ยนมาปรับใช้กับพันธุ์อื่น ๆ ได้ด้วยนะคะ เพราะว่าการรีดใบนะคะก็จะคล้ายๆกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าเขาจะรีดใบห่างนะคะ หรือรีดก้านใบห่างหรือถี่อย่างไรนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ เทคนิคนี้นะคะก็ ที่เราจะไปดูนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เจ๊ชงด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เจ๊ทำคลิปในครั้งต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะเอาแล้ว
เอาหรือยังอ่ะ เอาเลยนะ ก็วันนี้เราก็จะมาเรียนรู้เรื่องการตัดกิ่งและลิกิ่งที่ไม่ให้มันเข้าตา
ค่ะ
อ่ะฮะแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราตัดมาอันนี้คือกิ่ง251ก็จะดูใบนะคะ
ค่ะ
มันจะมีใบ251จะเป็นใบหยัก ขอบเขาจะหยักแล้วก็จะไม่เรียวเหมือนใบ60นะ
อือฮึ
แล้วเวลาเราลิกิ่งเราต้องคอยคือมือข้างหนึ่งเราก็ต้องหมุนด้วยอ่ะ ถ้าไม่หมุนอ่ะถ้ากรณีที่เราลิถ้าเราไม่หมุนแล้วเราทำเร็วนะคะ มันก็จะกินเนื้ออย่างนี้
อือฮึ
เนี่ยเห็นไหม ถ้าเราทำอย่างนี้มันก็จะกินเนื้อ ถ้ากินเนื้ออย่างนี้เวลาเราเขาเอาไปตัดเขาไปต่อแม่พันธุ์เขาต้องแต่งปุ๊บคือมันเข้าเนื้อไปแล้วอย่างเงี้ย
อือฮึ
เราก็มันก็ใช้ไม่ได้ มันก็จะช้ำเนี่ยถ้าลิไม่เนี่ยเห็นไหม
อืม อืม
ถ้าไม่หมุนอ่ะ มันก็จะเป็นอย่างนี้ก็จะเฉียงเฉียงเฉียง
อ๋อต้องหมุนไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ
ถูกเราก็ต้องหมุนตาม เราต้องหมุนตาม
ค่ะ
ถ้าจะทำให้ดีจะให้ถูกก็เราต้องทำอย่างนี้ นี่หมุนเราต้องหมุนข้อมือ
อืม อืม
หมุนข้อมือตามไปด้วย
ข้อมืออันนี้ใช่ไหม
ถูกต้องถูกต้องค่ะ เราต้องหมุนข้อมือเรา
อืม
แล้วก็หมุนเนี่ยให้มันรับ กับด้าน เพราะว่าถ้าเราทำเร็วอ่ะ เราหมุนมามันก็จะพอดีมันก็จะไม่กินใช่ไหมล่ะเนี่ย
อืม
เห็นป่ะมันก็จะไม่กินไม่มีกินเลยเห็นป่ะ
จ้ะ จ้ะ อ๋อไอคือเราต้องปริมาณเท่าไหร่ถึงจะเราจะเว้นให้มันห่างหน่อย
ก็มันแล้วแต่นะแต่ก็พยายามอย่าให้แหลม ถ้าแหลมมากตอนขนย้ายตอนขนส่ง
อ๋อ
มันก็จะไปทิ่มแทงกันเอง
อ๋อ
แต่ก็พยายามเอาให้
ให้ห่างประมาณกี่เซน
ประมาณสัก เซนก็พอแล้วมั้ง
อ๋อ
ไม่ต้องเอาเยอะมาก
จ้ะ
แล้วถ้าการห่างถ้าจะให้เหลือเป็นเซนหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องเก็บพยายามเก็บอย่าให้มันแหลม ถ้ามันแหลมแล้วมันก็จะเหมือนหนวดกุ้งมันก็จะแทงอีกอันนึงมันก็ช้ำ
อืม อืม
ประมาณนั้นเลย ถ้าเราจะทำเร็วเราก็ต้องหมุนข้อมืออีกข้างนึงเพื่อให้มันรองรับกับ
อืม
เหลี่ยมของกิ่งของก้านใบ ถ้าเราไม่หมุนมันก็จะกินเนื้อ
อืม อือฮึ
เสร็จปุ๊บพอไปติด พอเราเอาไปเข้าต้นแล้วมันก็จะตาย
อือฮึ
เพราะว่ากว่ามันจะไปใช่ไหมล่ะมันก็ช้ำแล้วตรงนั้นแทงตรงนี้แทงมันก็เลยกลายเป็นว่ามันกระแทกไปกระแทกมาแล้วเราพอเราไปเข้าต้นปุ๊บ
อืม
กลายเป็นว่ากิ่งนะช้ำแล้วต้นมันก็ตายมันก็เสียเปล่า
อืม
ตอนนั้นเลย นี่ถ้าเราหมุนข้อมือตามนะ ส่วนมากจะไม่เสียแหละดูเจ๊ทำนะเจ๊ทำเร็วมากนะ
อืม ดูเจ๊ทำนะคะ
แต่ทีนี้ว่าถ้าแต่เจ๊หมุนนะมันก็ไม่มีกินเห็นป่ะ
อ่า
ถ้าไหนมันยาวมากเราก็เก็บ
จ้ะ
แต่ถ้าตามปกติแล้วคนที่เขาชำนาญเขาก็จะทำ ก็พอดีอ่ะคือเหมือนกับมันทำทุกวันอ่ะเนาะ
ทำทุกวัน
มันก็เลยชำนาญ
<laughs>
มันก็จะเหลือพอดีไม่ค่อยได้แต่งกันเท่าไหร่
อ่า ก็สังเกตไหมเมื่อก่อนกับตอนเนี้ยเจ๊จะสวยขึ้นอ่ะ
ใช่ไหม
นี่ <laughs> จริงๆนะเปลี่ยนไป
ใช่ไหมอ๋อปีใหม่แล้วลืมสวัสดีปีใหม่ลูกเพจ
อ่า อ่าสวัสดีค่ะ
นานๆมาเจอกันที
อืม นานๆก็จะมาทีนะเนี่ย
ใช่ปีหนึ่งแหละใช่ไหมปีหนึ่งแหละเราถึงถ้าฤดูนี้ถึงจะเจอกันใช่ปะ
ใช่จ้ะ
อืม
คืองานเขาไม่มีว่างเลยนะคะเจ๊รัตเนี่ย
ใช่ <laughs> ไม่ว่าง
<laughs>
ไม่ว่างจริงๆงานเยอะ
สังเกตดูอันนั้นเจ๊ไม่เอาเหรอคะ
อันนี้คือกินเนื้อไปแล้วไง
อ๋อกินเนื้อที่ทำให้ดูเมื่อกี้
ทำให้ดูไปแล้วไงใช่อันนี้คือเราทำให้ดูของที่ไม่ได้กับของที่ได้ของที่มันทำการรีดที่ถูกวิธีแล้วไม่ถูกวิธีไง
อืม
แต่อันนี้อันที่ทำให้ดูเนี่ยอันนี้คือไม่ถูกวิธี เพราะว่ามันกินเนื้อนี่ไงมันจะแหว่งแหว่งเนี่ย
อื ม ค่ะ ค่ะอันนี้แหลมแบบนี้ก็ไม่ได้ด้วยใช่ไหม
ก็คือไม่ได้แล้วเพราะว่าเขาพอเราเขาเอาไปติดเขาจะต้องเฉือนอย่างนี้ใช่ไหมล่ะแล้วตรงนี้คือมันกินแหว่งไปแล้วเนี่ยแล้วตรงนี้มันจะบางใช่ไหมล่ะ
อ๋อ จ้ะ
แล้วเราการขนย้ายของเราอ่ะการเราต้องเอาขึ้นรถเดินทางไกลอ่ะแล้วตรงนี้มันต้องช้ำถูกต้อง
มันก็ต้องกระทบอ๋อ อืม
แล้วเวลาเราเอาไปใส่ต้นจริงอ่ะมันก็เลยทำให้มันตายไงเพราะมันช้ำไง
อืม อืม
เราเลยพยายามที่จะไม่ให้มันเฉียงไม่ให้มันแบบกินเนื้ออย่าให้มันกินเนื้อเป็นใช้ได้แล้วการรีดก็อย่ารีดให้มันเป็นอย่าให้มันเป็นหนวดกุ้ง
อืม อืม
อย่าเอาไว้เยอะเกินแล้วก็อย่าเอาไว้สั้นเกิน มันก็จะประมาณนี้สวยกำลังเนี้ยกำลังดี
ค่ะ ค่ะ
ขนาดนี้เพราะว่าคนที่เขาเอาไปต่อตาเขาก็จะได้มีการแต่ง เขาจะได้แต่งได้
อืม อืม
วันนี้ก็อากาศดีด้วย
ไม่ร้อนเนาะ
อือฮึ ถ้าเราหมุนข้อมือรับยังไงรับคมมีดยังไงก็ไม่มีกิน
อืม
แต่ถ้าเราทำไม่หมุนเนี่ยยังไงก็โดนเพราะความคมของมีด
อืม
และความเร็วของเรา ถ้าไม่รับกันก็คือไม่มันไม่ balance มันก็ต้องกินแหละ251ใช้ตาคิ้วได้นะคะลูกเพจ
ค่ะ
251ใช้ได้ให้เราดูความเหมาะสม
อืม
ว่ามันจะ มันดีไหมเม็ดข้าวสารข้างในโอเคไหม
อืม อืม ค่ะเดี๋ยว
เราดูได้เราดูได้เราดู มันถ้ามันโอเคมันก็ได้แหละ
อืม อ่า
251นะคะแต่ยกเว้น60นะ
ค่ะ ค่ะ
60ธรรมดานี่คือไม่ได้
อืม
แต่ความหมายอะตาคิ้วกับตาก้านใบมันหรือยัง